อันนี้เอามาจาก IG ของคุณกันนะครับ รู้ไหมว่านาฬิกาแต่เรือนของคุณกันที่เอามาโชว์นะครับ ที่โพสต์เนี่ยนะเรือนหนึ่งนะครับนะเรือนหนึ่งบางเรือน10 ล้านนะครับ อย่าง ปาเต๊ะฝั่งเพชรอันนี้นะครับ แล้วก็มี AP นะครับ มีโรเล็กแล้วก็อันนี้ไม่รู้กี่อันเลยนะครับ ปาเต๊ะเนี่ยไม่ซ้ำเลยนะครับ เรือนหนึ่งเนี่ย4-5 ล้าน เรือนละ10 ล้านนะครับ ผมลองดูแล้วเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะครับ ประมาณ 30 ไม่ต่ำกว่า 30 เรือนนะ เพราะว่าบางทีเขาโพสต์ซ้ำๆกันนะครับ รวมมูลค่าแล้วเนี่ยน่าถึง 150 ล้าน นะครับ กับการทำอาชีพพิธีกรนะครับ ที่ เป็นพิธีกรรายการเนี่ยมันจะมีอะไรนี้เลยเหรอ นอกจากว่าคุณจะไปได้รับส่วนแบ่งนะครับ เปอร์เซ็นต์จากการที่ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนที่ไอ้บริษัทดิไอคอนเนี่ยหลอกให้มาจ่ายเงินนะครับ แล้วมีสินค้าเนี่ยนะครับ ถ้าคุณได้รับส่วนแบ่งตรงนี้นั่นไงคุณถึงได้ลดบ้างนะครับเขาแจกรถแจกเงินสดให้คุณนะครับ บนความเดือดร้อนของชาวบ้านทั้งนั้นนะครับ วันนี้เนี่ยผมถึงต้องมาดำเนินคดีเลยนะครับ เมื่อวานท่านผบ.ตร.ท่านก็แถลงข่าวแล้วแหละนะครับ ว่าพบการกระทำความผิดเนี่ยก็จะดำเนินคดีวันนี้ผมมาดำเนินคดีเลย แล้วก็จะดำเนินคดีเรื่องของการฟอกเงิน
น่าจะเป็นพิธีกรระดับต้นๆของเมืองไทยที่รวยขนาดนี้นะครับสำหรับคุณกันต์กันตถาวรล่าสุดนี้ต้องยอมรับว่าคุณกันต์กันตถาวรโดนขุดอย่างหนักนะหลังจากที่ไปพัวพันเกี่ยวข้องแล้วก็มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับ ผู้บริหาร The Icon Group อย่างบอสพอล และตอนนี้เนี่ย แม้ว่าทาง The Icon จะออกมาชี้แจงว่าทั้งบอสกันบอสมีนบอสแซมไม่ได้เป็นผู้บริหารเป็นเพียงแค่พรีเซนเตอร์ก็ตาม นะแต่เป็นการเคลื่อนไหวช้าเกินไปหรือไม่ เพราะว่าเมื่อเช้าที่ผ่านมานี้ทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดพร้อมกับคุณอี้แทนคุณนะครับมีการแถลงข่าวแล้วเข้าร้องทุกข์กล่าวโทษที่ตำรวจสอบสวนกลางครับให้เอาผิดในเรื่องฉ้อโกงประชาชนและก็พรบคอมพิวเตอร์ และไฮไลท์ของการแถลงข่าวอยู่ตรงนี้ครับ ทนายตั้มมีการเตรียมภาพและข้อมูลที่อยู่ในโซเชียลของคุณกันต์กันตถาวรมาแถลงข่าวด้วย โดยเฉพาะนาฬิกาหรูที่คุณกันต์กันตถาวรสะสมไว้ คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่ามีมูลค่าสูงถึง150 ล้าน ทนายตั้มตั้งคำถามบอกว่าคุณเป็นพิธีกรรายการเนี่ยคุณมีรายได้สูงขนาดนี้เลยเหรอ แล้วเหมือนว่าช่วงนี้เนี่ยงานแสดงคุณก็ไม่ได้รับแล้วด้วยนะ แต่มีเงินเยอะมากรวยมาก และสะสมนาฬิกาเรือนหนึ่งเนี่ยเป็น10 ล้านปาเต็กฟิลิปริชาร์ดมิลอะไรต่างๆทนายตั้มเอามาให้ดูนะครับ เพียบไปหมดเลยปริ้นมาให้ดูเลย นะแล้วก็ตั้งข้อสังเกตบอกว่า เชื่อว่าตัวคุณกันเนี่ย น่าจะได้รับผลประโยชน์หรือเปอร์เซ็นต์จากทางดิไอคอนหรือไม่ เพราะว่าคุณกันรวยมากและถ้าเราไปดูเนี่ย แม้ว่าทางดิไอคอนแถลงออกมาแบบนี้นะครับบอกว่าคุณบอสกันบอสแซมบอสมีนไม่ได้อยู่แต่ตัวของบอสกันเนี่ยอยู่ในที่ประชุมของผู้บริหารหลายๆครั้งมีภาพมีคลิปออกมาเยอะ ว่าคุณสนิทสนมชิดเชื้อกับบอสพอลถึงขั้นว่าเรียกตัวเองว่าบอสและไปเป็นส่วนหนึ่งของดิไอคอนของครอบครัวดิไอคอนแล้ว ตรงนี้แหละครับอันตรายนะและทนายตั้มก็บอกว่า เดี๋ยวสุดท้ายเนี่ย ก็ต้องมีการร้องทุกข์กล่าวโทษในเรื่องของฉ้อโกงประชาชนแล้วก็พรบคอมนะคลิปหลายคลิปอะไรก็ตามที่พูดไปแล้ววันนี้คุณมาแถลงบอกว่าคุณเป็นแค่พรีเซนเตอร์แบบนี้เขาเรียกสละเรือไหมชิ่งไหม และเมื่อมีการแจ้งปุ๊บจะมีการตรวจสอบปุ๊บเรียกมาให้ข้อมูลปุ๊บพบว่ามีการกระทำผิดจริงก็ต้องแจ้งข้อหานะครับแล้วก็จะมีการสืบทรัพย์อายัดอะไรต่างๆก็ว่ากันไป ผู้เสียหายขณะนี้ย้ำนะครับว่าสามารถเดินทางไปให้ข้อมูลกับตำรวจปคบได้ที่ตำรวจสอบสวนกลางเขามีพนักงานสอบสวนรออยู่ ตอนนี้เนี่ยผู้เสียหายต้องเยอะๆนะครับถ้าเราจะเอาผิดหรือว่าจะขุดรากถอนโคนคนเหล่านี้ ไม่ให้หากินบนความเดือดร้อนของประชาชนนะครับทีนี้ลองไปฟังการแถลงข่าวของทนายตั้มครับ
นะครับเพราะว่าตอนแรกบอกว่าเป็นบอสความเข้าใจของประชาชนคืออะไรครับก็คือผู้บริหารก็ต้องรู้เรื่องระบบนะครับแล้ววันนี้มาบอกว่าเป็นแค่พรีเซนเตอร์นะครับแบบนี้มันยิ่งเข้าเลยครับยิ่งเข้าว่าทั้งหมดที่ผ่านมาเนี่ยคุณหลอกลวงประชาชนแล้วแหละนะเวลาผมมาให้สัมภาษณ์ผมแจ้งความเนี่ยผมค่อนข้างจะพูดชัดแล้วผมก็ดำเนินคดีเลยเพราะว่าผมก็มั่นใจครับว่าผู้เสียหายที่มาเล่าให้ผมฟังเนี่ยเขาได้รับความเสียหายเขาเดือดร้อนจริงนะครับแล้วก็มีคนที่คิดจะฆ่าตัวตายนะครับบางคนเนี่ยหมดเนื้อหมดตัวนะครับเพราะอะไรครับเพราะพวกดาราเหล่านี้แหละนะครับจะบอกว่าไม่คัดกรองไม่ได้หรอกเพราะคุณได้รับผลประโยชน์นะครับคุณได้รับผลประโยชน์เนี่ยดูอย่างนี้ขออนุญาตนะพี่นี่ ดูอย่างนี้ครับ อันนี้เอามาจาก IG ของคุณกันนะครับรู้ไหมว่านาฬิกาแต่เรือนของคุณกันที่เอามาโชว์นะครับที่โพสเนี่ยนะเรือนหนึ่งนะครับนะเรือนหนึ่งบางเรือน10 ล้านนะครับอย่าง ปาเต๊ะฝั่งเพชรอันนี้นะครับแล้วก็ มี AP นะครับมีโรเล็กแล้วก็อันนี้ไม่รู้กี่อันเลยนะครับปาเต๊ะเนี่ยไม่ซ้ำเลยนะครับเรือนหนึ่งเนี่ย 4-5 ล้านเรือนละ10 ล้านนะครับผมลองดูแล้วเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะครับ ประมาณ30ไม่ต่ำกว่า30เรือนนะเพราะว่าบางทีเขาโพสซ้ำๆกันนะครับรวมมูลค่าแล้วเนี่ยน่าถึง150 ล้าน นะครับกับการทำอาชีพพิธีกรนะครับที่ เป็นพิธีกรรายการเนี่ยมันจะมีรายได้ขนาดนี้เลยเหรอนอกจากว่าคุณจะไปได้รับส่วนแบ่งนะครับเปอร์เซ็นต์จากการที่ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนที่ ไอ้บริษัทดิไอคอนเนี่ยหลอกให้มาจ่ายเงินนะครับแล้วไม่มีสินค้าเนี่ยนะครับถ้าคุณได้รับส่วนแบ่งตรงนี้นั่นไงคุณถึงได้ลดบ้างนะครับเขาแจกรถแจกเงินสดให้คุณนะครับบนความเดือดร้อนของชาวบ้านทั้งนั้นนะครับวันนี้เนี่ยผมถึงต้องมาดำเนินคดีเลยนะครับเมื่อวานท่านผบ.ตร.ท่านก็แถลงข่าวแล้วแหละนะครับว่าพบการกระทำความผิดเนี่ยก็จะดำเนินคดีวันนี้ผมมาดำเนินคดีเลยแล้วก็จะดำเนินคดีเรื่องของการฟอกเงินด้วยนะครับเพราะว่าการหลอกลวงประชาชนเนี่ยมันเป็นความผิดมูลฐานในเรื่องของการฟอกเงินอยู่แล้วนะครับ
ทีนี้ทางกองปราบเขาทำการตรวจสอบเส้นเงิน
Thainews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสาร สาระความบันเทิง ครบครันมาเสิร์ฟให้คุณ อย่าลืมติดตาม Thainews ของเราได้ในทุกช่องทางครับ